สวัสดีค่ะ เจนแคทนิดพีเจ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพแกเล็ตเบลจากการเติม Match Pass กันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด หกสิบสอง point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพแกเล็ตเบลให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด คือ อัพการจบสกอร์ สี่ การจ่ายบอล สี่ การเลี้ยงบอล สิบสอง เกมลุกสปีดต้น สิบ ความเร็ว ความอึด แปด แกเล็ตเบลจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบหก เดี๋ยวเจนเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบหก สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย